อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งทิ้ง อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งทิ้ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการทีลาเฉียมวิเชียน อยู่ชั้นอนุบาล 3 อายุ 6 ขวบ ชื่อเล่นชื่อจ๊ะจ๋า โรงเรียนนิสกุล พลังเล็กๆของหนู จะช่วยอนาคตที่ดีให้ประเทศไทย หลังวิกฤตโควิด ได้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆมาดูกันนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำอุปกรณ์ล้างมือกันนะคะ เศษสบู่ที่เหลือใช้แล้ว ถุงตะข่าย เพื่อนๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วค่ะ Social Distancing เว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ วิธีทิ้งแมสที่ถูกวิธี จับสายคล้องแมส และพับครึ่ง และพับครึ่งอีกที ใส่ถุงพลาสติกให้เรียบร้อย และมัดยาง จากนั้นทิ้งขยะเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค หลังจากที่ทิ้งขยะแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดกันด้วยนะคะ พลังเล็กๆของหนูและเพื่อนๆก็สามารถสร้างอนาคตได้นะคะ
ล้างมือบ่อยๆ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 